อยู่ในความสนใจของสังคมนะครับลวนลามกระเทยผิดกฎหมายไหม นะครับ ลวนลามกระเทยนะเอามือไปล้วงไปลูบไปคำหน้าอกหน้าใจกระเทยผิดไหม นะตามข่าวเห็นไหมกระเทยป่วย นะครับ แล้วก็ นะป่วยเสร็จก็มารักษาโรงพยาบาลนอนอยู่ นะแล้วเสร็จแล้วก็มีคน นะครับ มีคนไปทำอะไรครับไปล้วงเธอล้วงหน้าอกหน้าใจแล้วก็บีบคลึงเธอ นะเนื่องจากว่าหน้าตาเธอสวย แล้วก็เธอก็ไปทำหน้าอกมามันก็เหมือนผู้หญิงคนนี้ก็เป็นไงเกิดอารมณ์ นะรับจ้าง เฝ้าไข้ดันไปเฝ้าหน้าอกหน้าใจกระเทยเข้าไปด้วยแล้วก็ไปลูบไปคำไปล้วงผิดไหมฮะผิดครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็น FC เนี่ยของทนายคลายทุกข์เนี่ยก็อยากจะกราบเรียน นะครับถ้าติดตามทนายคลายทุกข์เนี่ยเป็นประจำทุกวันเนี่ยเช้าไลฟ์สดกลางคืนไลฟ์สดทุกวันให้ความรู้ตลอดเนี่ย ให้ความรู้คู่ความฮาตลอดเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าอะไรคุณควรทำหรือไม่ควรทำ โอกาสในการที่คุณจะทำผิดกฎหมายเนี่ยน้อยมากเพราะเราเป็นเพจเดียวที่ให้ความรู้กับมา ให้ความรู้ทางกฎหมาย นะเป็นเพจเดียวเลยที่ให้ความรู้ทางกฎหมายนะฮะแล้วก็เป็นการให้ความรู้ทางกฎหมายแบบจริงจัง เป็นเรื่องเป็นราววิเคราะห์เจาะลึกนะมีตัวบทมีฎีกาอะไรต่างๆให้ความเห็นแบบถูกต้องเป็นประจำเพราะฉะนั้นเพจของเราเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์เยอะ นะก็อยากให้ติดตามทุกวันแล้วช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์ กฎหมายก็เพียงแบบว่าถ้าบุคคลใดกระทำอนาจารผู้อื่นบุคคลอื่นเขาไม่ได้บอกนะว่าต้องอนาจารเฉพาะผู้หญิง ถ้ากระเทยเกย์ทอมดี้ไม่ได้ไม่ใช่เพราะนั้นคุณไปล้วงไปลูบไปคำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในร่างกายของคนอื่นที่มันไม่ใช่เขาเรียกอะไรที่มันไม่สมควร นะกอดจูบลูบคำเนื้อตัวร่างกายในทางที่ไม่สมควร นะครับไม่สมควรก็หมายความว่าอะไรเราไม่ใช่สามีเขา เราไม่ใช่แฟนเขาจะไปเที่ยวไปจับหน้าอกหน้าใจได้ไงเราไม่ได้ นะครับเพราะนั้นการกระทำดังกล่าวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการกระทำที่ไม่สมควรทางเพศ เนี่ยเหมือนผู้หญิงเนี่ยเดินผ่านมาเราก็ไปกอดไปหอมแก้มไปจับก้นเขาเรามีสิทธิ์ไหมไม่มีเพราะเราไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ นะเราไม่สามารถไปทำอะไรเรื่องซกมกลามกอย่างนั้นได้เป็นการกระทำที่ไม่สมควรทางเพศก็ผิดกฎหมายอาญามาตรา278นะครับโทษจำคุกไม่มากแล้วครับแค่10 ปีเท่านั้นเอง ปรับก็ 20,000 หรือทั้งจำทั้งปรับเพราะฉะนั้นการไปล้วงไปอะไรหน้าอกหน้าใจกระเทยเนี่ยตามข่าวเนี่ยติดคุกแค่10 ปี <laughs> ฮะ ขอให้มีความสุขนะไอ้พวกหื่นทั้งหลายเนี่ยนะ นะหื่นกาม <laughs> ล้วงใครไม่ล้วงไม่ล้วงกะเทยนะฮะนะโทษจำคุกสูงสุดนี่ครับไม่เกิน10 ปี โอ้ พวกหื่นเดี๋ยวนี้ในสังคมเนี่ยมันเยอะ นะผมเนี่ยระมัดระวังมากเลยเรื่องความหื่นเนี่ยผมไม่เคยมีประวัติอย่างนั้นนะ ลูกน้องผมเนี่ยนะเด็กๆทั้งนั้นผู้หญิงนะฮะเราไม่เคยมีปัญหาพวกนี้เพราะนั้นพวกหื่นนี่ก็จะหนัก นะนี่ล้วงใครไม่ล้วงไปล้วงกะเทยเจอไป10 ปี นะครับ นะแล้วก็บอกว่าเนี่ยไปลูบคำกะเทยคิดว่าไม่ติดคุก นะสุดท้ายก็ต้องติดคุกมีคำพิพากษาฎีกาที่ตัดสินเกี่ยวกับเรื่องพวกล้วงลูบคำนะ ถ้าใครชอบลูบคำทั้งหลายเนี่ย นะลองไปดูนะครับคำพิพากษาฎีกาที่ 12665/2556 นะ 12665/2556 ไปลองไปดูนะเขาพูดถึงเรื่องการลูบคำล้วง นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ระวังนะเพราะพวกหื่นทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะกระทงกระเทยโดนหมดเด็กเด็กยิ่งหนักเลยไปล้วงเด็กอ่ะ เนี่ยพวกเนี้ยพวกซกมกต้องติดคุก นะเข้าใจนะ ระวังไว้นะอีกหนึ่งเรื่อง นะนี่ก็เป็นเรื่อง ที่ประชาชนก็สนใจเรื่องไป ลูบคำกระเทยเนี่ย <laughs>